เอ้ยสวัสดีครับ Hi guys Hi พี่แป้งสวัสดีครับ Hi guys สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุม Hi Hi Yes ใช่แล้วครับผม ก็เมื่อวานก็ไม่ใช่เมื่อวานในวันนี้ไม่ใช่ วันนี้มีงานที่ตึกนิดหน่อยนะครับ เลยเข้าไปที่ตึกนะ ใช่แล้ว โยพี่มัง พี่มังสวัสดีครับพี่มัง ใช่แล้วผมมาเลทมากตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้วครับ ถ้าคิดถึงมากนะครับ ก็มาหาได้นะครับ วันที่อะไรนะ วันที่30นะครับ ที่สนามฟุตบอลนะครับ เมืองทองธานีนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปร้องเพลงที่นั่นนะครับ แล้วจะบอกว่าอ่ะไม่บอกดีกว่า ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไม่แน่ใจในตัวเองเหมือนกันว่าวันนั้นจะเป็นยังไงนะ ก็จะเป็นยังไงก็ตามขอให้มาเชียร์ผมด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมมาเชียร์ผมด้วย ครับ พี่ดังเหรอ พี่ดังอยู่ก็น่าจะพี่ดังน่าจะอยู่บ้านนะครับ ถามจะตอบไหม ตอบครับมา ถามมาครับ ถามมาเลยฉลามนั้นชอบงับคุณ แต่ผมนั้นชอบคุณงับ โอ้ไหนไหนไหนหมอนอะโวคาโดเหรอ ใช่ครับ จะบอกว่าข้างหลังเนี่ย ไม่อยากจะเปิดจะไม่อยากจริงๆ ไม่ได้อยากให้ดูนะ เพราะว่าห้องรกมากนะ จริงๆ คือที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือเหมือนห้องแบบมันดูเรียบร้อย ถึงแม้จะไม่เรียบร้อย แต่ก็ได้เท่านี้แหละ ก็ <laughs> จริงๆก็คือแบบห้องก็คือแบบเต็มไปด้วยถุงที่แบบทุกคนเอามาให้ผมนะ ใช่ คือแบบถุงของขวัญเอ้ย หรือว่าแบบจะเป็นกล่องเขาเรียกว่าอะไร กล่องจดหมายอะไรเงี้ย คือแบบกล่องจดหมายค่อนข้างเยอะเลยนะ ใน Special EP มีอะไร Special บ้างเหรอครับ จริงมีหลายอย่างเลยนะ คือแบบมันเป็นจำได้ว่ามันเป็นทริปที่แบบไปถ่ายแบบอย่าง enjoy มาก แบบ enjoy แบบจริงๆนะมันแบบ คือแบบสถานที่สวยมาก แล้วก็แบบซีนก็คือแบบ มันมีซีนหนึ่งที่แบบพวกผมไปถ่ายแล้วผมรู้สึกว่า เออ <coughs> แบบเราแบบ เออเราแบบ ได้เป็นตัวละครนั้นแบบโหแบบ completely แล้วจริงๆอะไรเงี้ย เพราะว่าระหว่างที่แบบพวกผมถ่ายและดาวอะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกว่าก็ยังมีความเป็นเรานิดหน่อยแบบ คือแบบยังแบบเข้าถึงตัวละครได้แบบประมาณหนึ่งแบบสัก 90%ถึง 80%อะไรเงี้ยแต่มันยังมีความแบบอ่ะยังมีความเป็นเราหลงเหลืออยู่อะไรเงี้ยแต่แบบ Special EP คือเป็น special แบบเป็น episode ที่ผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกว่า คือมันเป็นไม่ใช่คือเรา มันเป็นแบบตัวละครนั้นจริงๆอย่างเงี้ยใช่ ลองไปดูครับผม สนุกมาก ไล่ไล่ไปดูแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอะเอ่มเอ่มยังไม่มานะ วันที่29เอ๊ะอะไรนะ วันที่29นะครับทุกคน Yes. Did you get a haircut? No. Ah, yes, actually, yeah, I get a haircut. Haircut, haircut, haircut นี่ not haircut, haircut. ใช่ครับ ผมตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าคือผมไปถ่ายแต่ผมยังไม่ได้แบบเห็นเหมือนกันว่าแบบภาพรวมของ Special EP เป็นยังไงนะครับ แต่ว่าจะบอกว่า จะเป็นยังไงก็พวกผมตั้งใจมากนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็ไปแอบถ่ายมาเนี่ยแหละไม่มีอะไรหรอก What? วันนี้เหนื่อยไหมครับ วันนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมก็เหนื่อยไหมเหนื่อยจริง ๆ ครับ เหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อย พี่อาร์มก็เหนื่อย พี่อาร์มพี่อาร์มเหนื่อยไหมพี่อาร์มสวัสดีครับพี่อาร์มพี่อาร์มน่าจะเหนื่อยมากๆนะครับ วันนี้ พี่อาร์มก็เหนื่อยเหมือนกัน คือแบบไปตั้งแต่เช้าเลยโอ้ไปตั้งแต่เช้า กลับทีโห6 โมงอ่ะ เพิ่งถึงห้องเหมือนกันตอนเนี้ยเพิ่งถึงห้อง ไหนมีคำถามอะไรไหม Can dance kill this love? Yes, I can. หรือเปล่า No, I cannot. ทำไม2คูณ2นะครับถึงเท่ากับ8นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการบวกเลขนะครับมันเป็นสิ่งที่1บวก1เนี่ยมันสามารถ เท่ากับ8ได้1บวก1สามารถเท่ากับ0ได้1บวก1สามารถเท่ากับ4ได้ แล้วก็1บวก1ก็สามารถเท่ากับ2ได้ แล้วแต่ว่า ไอ้สิ่งนั้นนะที่เราบวกอ่ะมันคืออะไร จริงๆนะ ถ้าให้พูดถึงนะอย่างเช่น ตอนนี้เหลือ3ใช่ไหมแป๊บนึงนะ แบตผมตอนนี้เหลือ3แป๊บนึงนะ1บวก1ใช่ไหม1อ่ะ ทำไมถึงได้4ใช่ไหม1บวก1ทำไมถึงเป็น4เพราะว่า1คือ1ตะกร้า ด้านตะกร้าก็มี2มีแอปเปิล2ลูกใช่ปะ ก็2บวก2ก็กลายเป็น4เข้าใจปะ เห็นไหม แปลว่ามันแล้วแต่การมองนะครับว่า สิ่งที่เราบวกนั้นมันคืออะไร เข้าใจไหม นั่นแหละครับมันคือมุมมองในการมองโลกนะครับ แล้วแต่คุณจะมองไงว่า1บวก1ได้เท่าไหร่นะครับ ครับ1บวก1เท่าอาจจะเท่ากับล้านก็ได้ใครจะไปรู้ จุงบวกดังเท่าไหร่คะ จุงบวกดังเหรอ อันนี้ยากเหมือนกันนะต้องคำนวณนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าคำนวณนะผมคิดว่าผมไม่น่าจะมีเวลาพอมาคำนวณนะ เพราะว่า สองอย่างมันรวมกันเขาเรียกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้อง ถามด้อมแล้วกัน จุงบวกดังเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ลองไปพิมพ์ดูนะครับ จุงบวกดังเท่ากับจึ๊บจุงบวกดังเท่ากับจึ๊บหรือว่า จะทำอย่างนี้ก็ได้ดังบวกจุงหรือว่าจุงบวกดังก็ได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ นะไปพิมพ์ใน Twitter นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองอ่านดูนะครับ ดัง5 ขวบดัง5 คนขอดัง5 ขวบแล้วกันครับเพราะว่า ถ้าเป็นดัง5 คนน่าจะปวดหัวมากๆนะเพราะว่า1 คนก็แบบโคตรจะดื้อแล้วอะโอ้โห สุดแสนจะดื้อ วันก่อนพวกผมไปถ่าย รายการนะครับที่ Workpoint มานะครับ รายการของคุณพระช่วยนะครับ ก็คือ มันจะมีแบบรถที่เขาใช้ส่งของส่ง ส่งของอ่ะ ก็คือ ดังก็คือไปนั่งใช่ป่ะแล้วก็มองซ้ายมองขวาแบบนึกภาพเด็กคนหนึ่งนะนึกภาพเด็กคนหนึ่งเดินขึ้นรถไปแล้วก็แบบมองซ้ายมองขวา แล้วก็หันหน้ามาข้างหลังว่าแบบ เฮ้ย ขับกันไหม เข้าใจไหมขับกันไหมอ่ะ เสร็จแล้วก็มองซ้ายมองขวาเสร็จแล้วก็สตาร์ทรถเลยแล้วก็แบบ แล้วก็แบบเขาเรียกว่าเหมือนก็กล้าๆกลัวๆเข้าใจไหม ไม่กล้าแบบไม่กล้าที่จะขับเหมือนกันแต่ก็อาจจะก็กล้า จนพี่เขาแบบมีพี่คนหนึ่งเขาเดินมาบอกว่าเอ้ยขับได้ลูกไม่เป็นไรหรอก ผมว่าเขาน่าจะเอ็นดูนะ ว่าไอเด็กมันเป็นเด็กที่ไหนกันมาขับรถ แล้วก็ขับจริงด้วยนะก็คือแบบ ก็เหมือนมีแถวๆนั้นมันมีพี่แบบมีพี่ที่เป็นแบบดารานักแสดงผ่านมาอะไรเงี้ยพวกผมก็ เหมือนหรือว่ามีทีมงานผ่านมาที่ต้องไปสตูอีกสตูนึงอะไรเงี้ย ดังก็เป็นคนขับไปส่งพวกเขานะ ครับ โอเค guys มุกจีบเหรอมุกจีบ จริงๆผมเนี่ยมีมุกจีบเยอะเหมือนกันนะจริงๆมุกจีบเยอะมาก จำไว้เฉยๆนั่นแหละคงไม่ได้ใช้มากหรอก พอใช้ไปก็คงไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เนี่ยอย่างเช่น เล่นไม่ได้มันจะเล่นคนเดียวมันก็ไม่ตลกอะไรเลย ถ้าแบบผมเล่นไปแล้วมีคนไปต่ออะไรเงี้ยทำให้มันตลกก็ได้นะ อย่างเช่น ไม่เล่นดีกว่าเรามีคนเล่นด้วยดีกว่า โอเค โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็บ๊ายบายนะครับอ๋อแล้วก็โปรโมทงานแล้วกันนะวันที่30นะครับที่สนามฟุตบอลเมืองทองธานีนะครับผมกับหลุยส์ทวินันท์นะครับผมเจ้าของเพลงปอบนฟ้านะครับแล้วก็ท้องฟ้าและแสงดาวนะครับ ก็ กับหลุยส์นะครับก็จะมาด้วยนะครับ โปรโมทเพื่อนหน่อยกัน ก็จะร้องเพลงนะครับ อาจจะไม่ได้ร้องเพลงด้วยกัน หรือว่าจะร้องเพลงด้วยกันไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ มาหากันได้นะครับวันที่30นะครับ ตั๋วตอนนี้ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตั๋วก็เข้าไปซื้อตั๋วได้นะครับจะบอกว่ามันเป็นงาน เขาเรียกว่าอะไรครับ งานเตะฟุตบอลนะครับ เป็นงานบุญนะครับ งานกุศลนะครับ ก็ใครที่มาก็ได้ทำบุญไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้เจอผมกับหลุยด้วยนะครับ แล้วก็ได้ฟังเพลงด้วยนะครับ แล้วก็ได้ดูบอลด้วย โอ้แต่ได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากมาเจอก็มาเจอนะครับ ก็มาหากันได้ครับ โอเคครับงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเอาปิดปิดปิดหลุย เฮ้ยเฮ้ยหลุยธนวิน ไม่ใช่ทวินัน เฮ้ย นั่นแหละ หลุย หลุยธนวิน ขอโทษเพื่อน ธนวินนะ โอ้โห ขอแก้ข่าวนะครับ ก่อนไปขอแก้ข่าว หลุยทวิน หลุย